คือ ข้อเสียของเขามันดีมีข้อดี
เออเออ
มากกว่า ลี่ก็เลยยังคิดว่าเขาคือผู้มีพระคุณลี่เชื่อว่าเขาได้รับบทเรียนแล้ว
ค่ะ
ถึงแม่ตั๊กล้ม มันก็อาจจะล้มบนฟูกแล้วด้วยความที่คุณแม่เป็นคนเก่งเขาจะไม่ทำอีก
แต่ว่าก็ร่วมงานได้ในอนาคตสำหรับลิลลี่เหงี่ยน
เจ็บแล้วจำ คือคน
เออ
เจ็บแล้วทนเขาบอกเป็นควายหนูจะพยายามไม่เป็นควาย
เออ
ให้ทุกคนพิจารณาลองให้โอกาสแม่ตั๊กดูหนูเชื่อว่าเขาจะไม่ทำแน่แน่แน่นอน
และถ้าหลังจากวันนี้ไปแม่ตั๊กติดต่อลิลลี่เหงี่ยนมาอย่างเงี้ยพร้อมจะร่วมงานทำธุรกิจเปิดออเดอร์อะไรเงี้ยเราโอเคไหม
ลี่พูดคือลี่อ่ะเป็นคนที่ ลี่โดนมาเยอะ
อืม
โดนมาเยอะมาก คือลี่ต้องพยายามเรียนรู้คนเรียนรู้ตัวเองให้มาก ในเมื่อมันเป็นอย่างนี้ไม่เป็นไรมันก็เลยแบบกระตุ้นให้ใจลี่สู้ด้วยตัวเองเพราะว่าเวลาที่ลี่แบบมีความหวังแล้วลี่เชื่อเลยคือเชื่อมากแต่ทีเนี้ยลี่อยากจะบอกว่าลี่ไม่ได้โจมตีแม่ตั๊กนะแม่ตั๊กก็คือผู้มีพระคุณของลี่นะ
เออ อืม
เขาแค่ พูดให้ความหวังเราถึงแม้ว่าไม่ได้ทำจริงแต่ว่าคำพูดของเขาในวันนั้นก็สร้างแรงบันดาลสร้างให้ใจลี่มีความเป็นนักสู้นักรบอีกครั้งหนึ่ง
อืม
คือเขาไม่ได้ทำอะไรลี่แต่ถ้าเกิดว่าเขาโกงลี่
เออ
คือ ข้อเสียของเขามันดีมีข้อดี
เออเออ
มากกว่า ลี่ก็เลยยังคิดว่าเขาคือผู้มีพระคุณถ้าสมมุติว่าเขาอะ ทำวันนี้ผิดพลาดเกี่ยวกับการ ซื้อขายทองแล้วกำไรเยอะเกินไปถ้ามันมีแค่นี้จริงๆลี่เชื่อว่าเขาได้รับบทเรียนแล้ว
ค่ะ
แล้วด้วยความที่คุณแม่เป็นคนเก่งเขาจะไม่ทำอีกถ้าเกิดเขาได้เปลี่ยนแปลงแก้ไขลี่ก็อยากจะ ให้ทุกคนพิจารณาลองให้โอกาสแม่ตั๊กดูหนูเชื่อว่าเขาจะไม่ทำแน่แน่แน่นอนแต่ถ้าว่ามันมีอะไรที่มันนอกเหนือจากการกำไรเยอะถูกไหมหนูก็ไม่เข้าข้างหนูก็ไม่เข้าข้าง
แสดงว่าก็ร่วมงานได้ในอนาคตสำหรับลิลลี่เหงี่ยน
เจ็บแล้วจำ คือคน
เออ
เจ็บแล้วทนเขาบอกเป็นควายหนูจะพยายามไม่เป็นควาย
เออ เออ
หนูกินปลาโลมาเยอะ
เอออ่ะสุดท้ายแล้วอยากให้ฝากบอกอะไรกับแม่ตั๊กหน่อยค่ะเผื่อเขาอยากได้กำลังใจจากลิลลี่เหงี่ยน
แม่ตั๊กหนูคิดว่าความรู้สึกของ แม่ตั๊กไม่ต่างจากความรู้สึกของหนูที่ผ่านมา
อืม
ทีเนี้ย ถึงแม่ตั๊กล้ม มันก็อาจจะล้มบนฟูก
เออ
มันมีแค่แบบว่า กินกำไรเกินงามแค่นั้นเองเนาะเพราะฉะนั้น
อืม
ไม่ว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นขอให้ ความทุกข์ในครั้งนี้ผลักดันให้จิตวิญญาณที่แท้จริงของแม่ตื่น ให้แม่กลับมารักตัวเองให้มาก ให้แม่มีสติให้มาก
เออ
มีความทุกข์อะไรก็แล้วแต่ ให้มันรู้ว่าความทุกข์นั้นคือแสงสว่าง
อืม
เราเกิดมาตั้งแต่เล็กจนโต เราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ อยากให้แม่รู้ว่านี่มันคือ วิชาเรียนที่มันสำคัญมาก เพราะฉะนั้นหนูเป็นกำลังใจให้ วันนี้มีคนเกลียด วันหน้ามีคนรัก วันนี้เราต้องรักตัวเองก่อน เพราะฉะนั้นสู้ๆนะคะ